สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่องน้องอายพระบ้านนะคะพี่ วันนี้เราเจอกันเป็น EP ที่ 19 แล้วนะคะ เหมือนเดิมจ้า วันนี้หนูมีพระมานำเสนอพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ เป็นพระเหรียญทั้งหมดเลยจ้ะพี่ มีมาทั้งหมด 35 รายการนะคะ ช่องทางการติดต่อค่ะ โทรได้ที่เบอร์ 062 710 1745 นะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่ YO010940YO นะคะ หรือพี่ๆท่านใดสะดวกแคปหน้าจอสแกน QR Code ไลน์ได้เลยนะคะพี่ น้องอายพระบ้าน EP ที่ 19 พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ องค์ละ 100 บาท ค่าส่ง 50 บาทนะคะพี่ 2 องค์ 2 องค์ 300 บาท อ่ะ ไม่ใช่สิ 1 องค์ 100 บาท 2 องค์ส่งฟรีจ้ะพี่จ๋า 1 องค์ขอบวกค่าส่ง 50 บาทนะคะ 2 องค์ส่งฟรีนะคะ อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มกันที่รายการที่ 1 กันเลยนะคะ ขออนุญาตซูมจ้า อ้าว เดี๋ยวนะ ไฟ อ่ะ มาละ รายการที่ 1 จ้า ผิดถูกประการใดขออภัยพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ 1 องค์ 100 บาท บวกค่าส่ง 50 บาทนะคะพี่ 2 องค์ องค์ละ 100 บาท ส่งฟรีจ้ะพี่จ๋า 2 องค์ขึ้นไปส่งฟรีนะคะ 1 องค์ รับ 1 องค์ 50 บาท หนูจะพูดให้หนูงงทำไมเนี่ย <laughs> ขออภัยจ้ะ รายการที่ 1 จ้า หนูจะบอกเป็นรายการนะคะพี่ เพราะว่าสมเด็จวัดระฆังทั้งหมดเลยค่ะพี่ 35 รายการ รายการที่ 2 ค่ะ ได้มา 100 กว่าองค์ค่ะพี่ แฟนหนูเขาเอาไปให้ลูกค้าเขาดู ลูกค้าเขาก็เอาไปน่าจะเกือบ100 องค์แล้วเหมือนกันค่ะ หนูแย่งเขามาได้เท่านี้แล้วพี่เนาะ 35 รายการ เอามาแบ่งปันพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ รายการที่ 3 จ้ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 4 ค่ะ ต่อไปจะพี่รายการที่ 5 จ้ะ ต่อไปค่ะรายการที่6จ้ะพี่ ต่อไปค่ะรายการที่7จ้ะ ต่อไปค่ะรายการที่8จ้ะพี่ พี่ๆสายสมเด็จนะคะมาทางนี้ได้เลย รายการที่8จ้ะ ต่อไปค่ะรายการที่9จ้ะพี่จ๋า ต่อไปค่ะรายการที่10ค่ะ ต่อไปจะรายการที่11จ้ะพี่ ต่อไปค่ะรายการที่12จ้ะ ต่อไปค่ะรายการที่13จ้ะ ต่อไปค่ะรายการที่14จ้ะ ต่อไปค่ะรายการที่15จ้ะ ต่อไปค่ะรายการที่16จ้ะ ต่อไปค่ะรายการที่17ค่ะ ต่อไปรายการที่18จ้ะ ต่อไปค่ะรายการที่19จ้ะ ต่อไปค่ะรายการที่ ขออภัยค่ะรายการที่20ค่ะจะไป30ซะแล้วพี่ รายการที่20ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่21ค่ะ ต่อไปจ้ะรายการที่22 ต่อไปค่ะรายการที่23ต่อไปจะรายการที่24ต่อไปค่ะรายการที่25ต่อไปค่ะรายการที่26ต่อไปค่ะรายการที่27ต่อไปค่ะรายการที่28ต่อไปค่ะรายการที่29ต่อไปค่ะรายการที่30ต่อไปค่ะรายการที่31 ต่อไปค่ะรายการที่32ต่อไปค่ะองค์ที่33ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่34ต่อไปค่ะรายการที่35รายการสุดท้ายนะคะ น้องอายพระบ้าน EP ที่19นะคะพี่พระสมเด็จทั้งหมดเลยนะคะวัดระฆังจ้ะพี่จ๋าองค์ละ100บาท รับ1องค์บวกค่าส่ง50บาทนะคะรับ2องค์ขึ้นไปจัดส่งฟรีจ้ะพี่จ๋ามีปลายทางด้วยนะคะรายการที่35นะคะช่องทางการติดต่อจ้ะพี่จ๋าโทรได้ที่เบอร์ 0627101745 นะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ yo010940yo นะคะหรือพี่ๆท่านใดสะดวกแคปหน้าจอสแกน QR Code ได้เลยจ้ะพี่จ๋าน้องอายพระบ้าน EP ที่19นะคะองค์ละ100บาทองค์แรกนะคะรับ1องค์บวกค่าส่ง50บาทรับ2องค์ขึ้นไปจะส่งฟรีจ้ะพี่จ๋าขอขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะที่รับชมจนจบคลิปนะคะไว้เจอกันใหม่ EP หน้าจ้ะพี่จ๋าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า